สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะนุกก็ถึงที่ ที่ดินแห่งใหม่ของลุงพลป้าแตนเรียบร้อยแล้วนะคะ คือตื่นเต้นมากนะคะ ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่นุกได้มีโอกาสมาที่นี่นะคะ แต่ว่าพี่อดิศรก็มาครั้งที่สองแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยคือแบบขนของมา จะเต็มรถ นี่อาจจะมีทุกท่านหรือพี่ FC ถามนะคะ ไม่มาที่นี่หรอ ไม่มาอยู่ที่นี่หรอ ไม่มาทำงานที่นี่หรอ นี่นะคะ มาเต็มคันรถแล้วนะคะ มาจริงๆ มาของจริงนะคะ ขนของมาแต่ยังไม่มีที่อยู่นะคะ วันนี้ <laughs> ใช่ไหมคะแอด
ใช่ครับ
ขนของมาคุณมีที่อยู่หรือยังคะ
ยังครับ
เมื่อกี้นี้ก่อนที่จะเข้ามาที่ตรงนี้นะคะสองแอดก็แบบ
ครับผม
ลองไปถามแบบชาวบ้านดูนะคะพี่ๆเขาดูเขาก็บอกว่า
อือฮึ
ยังหาไม่ได้แต่ว่าก็จะช่วยหาอยู่
ครับ
เดี๋ยวขอกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้ นุกกี้และพี่อดิศรนะคะ ช่องอดิศรแฟมิลี่นะคะ เราจะได้ที่พักที่ไหนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้อยากจะบอกว่าคือ ตื่นเต้นมากนะคะ มีรถมา โอ้รถเก๋งสีแดง เป็นรถ FC หรือเปล่าไม่แน่ใจ เนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่า ตรงนี้ก็เป็นถนนใหญ่นะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาก็คือ แปลงที่เห็นอยู่ตรงด้านหน้านี่คือ อยู่ติดถนนนั่นเองนะคะ นุกก็ได้แต่ชมคลิปพี่ๆนะคะ มาเป็น สัปดาห์แล้วนะคะ ตั้งแต่ ตรงนี้นะคะ เป็นสวนมัน ส่วนฝั่งที่เห็นด้านหลังนุกนี่คือเป็นสวนมันนะคะ เป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะคะ แต่ว่าฝั่งด้านนี้แต่ก่อนก็คือเป็นสวนมันเช่นกัน แต่ว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะ ลุงพลและพี่ๆยูทูบเบอร์นะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ในการ ถอนหรืองัดเพิ่นงัดหรือถอนถอน
งัด งัดถอนถอน
งัดงัดงัดถอนถอน
ครับ
แล้วก็ใช้รถนะคะ ช่วยกันเหยียบนะคะ ก็สนุกสนานกันน่าดูนะคะ ก็ไม่คิดว่าพอเอามันออกแล้วนะคะ จะเป็นพื้นที่โล่งแล้วก็ขนาดใหญ่แล้วก็กว้างขนาดนี้นะคะ
กว้างมาก แล้วก็พี่แอนก็ตัดหญ้าด้วย
ก็ โอ้แต่ว่าเท่าที่ฟังนี่คือ
สะอาดสะอาด
พื้น
จากที่เรากินข้าวเมื่อกี้มาตรงนี้แค่กิโลหนึ่ง
อ๋อพี่เคซี่เรียก เดี๋ยวเราไปหาพี่เคซี่ก่อน
นะ เดี๋ยวเราไปทักทายพี่ๆเขาก่อนนะฮะ
คือตื่นเต้นมากแบบมาด้านหน้า ส่วนฝั่งด้านนู้นเนาะที่เราดูคลิปเมื่อเช้านี้ก็คือพี่หนิงพี่เมย์ให้ ไอพ่อนิ่มแม่ออฟนะคะ หว่านเมล็ดทานตะวันเนาะเป็นตัวยูนะคะ ก็อยู่ฝั่งด้านนู้นเดี๋ยวนุกจะไปอัปเดตให้อีกทีนึงนะคะ คือตอนนี้ตื่นเต้นมากนะคะ คือมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ ใครดูคลิปนี้ก็แบบ เห็นบรรยากาศแล้วน่าอยู่ไหมคะนุกให้ดู360 องศา เร็วหน่อยนะ โอ้โห ดีมากเลยขนาดถนนเข้ามานี่คือ ก็ถือว่ากว้างประมาณนึงเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นทางแดงหรือว่าดินแดงก็ตามแต่นะคะ อาจจะพูดไม่ชัดนะคะ เพราะว่าใส่แมสไปด้วยเนาะ แต่ว่าบรรยากาศวันนี้นะคะ ก็ไม่ร้อนนะคะ ร้อนนิดหน่อย เพราะว่าแดดไม่ออก เหมือนจะออกแต่ไม่ออก แต่ว่าเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะคะ แม่สวัสดีค่ะ เรามาเจอแม่ออฟ นี่ นะคะแม่ออฟ ทานข้าวหรือยังคะแม่
โอ้ทานแล้วค่ะ
ทานแล้วนะคะ
มันเรียกเขาต้องกินอยู่หั่นน่ะ
ดูพี่อดิศรนะคะ เดินด้านหลัง เดี๋ยวเราไปดู โรงครัวแห่งใหม่นะคะ ที่เพิ่งสร้างเสร็จ
ขายยังนี่
อันนี้แม่ปุ้ยสาว2,000 ปี
อันตำบักหุ่ง
น้าตามมาหุ้ยกินบ่
สวัสดีค่ะ
ตำหน่อไม้ใส่บักหุ่ง
บ่ตำน้ำไม้
ตำ
น้อง
บ่นี่
ยั่วๆตำกินหน่อ
ไม่หวานเลยนี่
โอ้
ไม้บงหวาน
ถ้ากินเฮ้ยบัดนี้
แม่ปุ้ยสวัสดีจ้า เห็นหนึ่ง
จ้า
โอ้ของหวาน
รอบ
โอ้ยกหวาน
กินทั้งดิบได้เนาะค่ะเนาะ
ใช่
เอากระซีมเบิ่ง
ไปเค
ค่ะ
พี่เคซี่สวัสดี
ดิล่ะ
เอาสวัสดีค่ะมา
ค่ะ
นี่เรากินกับใส่
นั่ง
ขออนุญาตนั่งด้วย
ส้มตำดีกว่า
หาแม่ผู้ใหญ่
นะคะ
สวัสดีคร
อันั
บ
สวัสดีค่ะ
แม่ผู้ใหญ่อัน
จ้า
ไทยบ้านสวัสดี
ตำเลย
ว่าปฏิ
ครับน้องไทยบ้านนะฮะ
แม่ผู้ใหญ่ชิมไหมลองมานั่งสิชิมไหม
ทำอะไรกันเนาะ
ชิมรอให้ตำก่อนไม่ต้องชิม
ค่ะ
นี่นะฮะ
รอตามก่อนบ่
ไอดีเคซี่ นะฮะผู้บุกเบิก
สวัสดีจ้า
ผู้บุกเบิก
โอ้
ผู้บุกเบิกนะฮะ
ยดูชุด
สุด
บทอะไรนะฮะเดี๋ยวให้นิกกี้ประจำการนะฮะ เดี๋ยวเรามาทักทาย สวัสดีครับ
สิแกงบ่จ๊ะ
บัวตำมะฮุงเป็นน้องไม้หวานไหมนะ
ตำบักหุ่ง หน่อไม้หวาน
ป้ากินตำบักหุ่งยั่ว
เนาะถ่ายกินเนาะเดี๋ยวลูกแบบ
เขากินแบบ
ลวกซะก่อนเด้อลวกซะก่อน
มะฮุงมาฝานกัน
ว้าว
เด้
แม่ผู้ใหญ่กินน้ำมะแน่งมันบ่
พี่เค
จ้ากิน
เออ
จะลองกินเหมือนกันไม่เคยกินจริงๆ
ลองสิคะ
กะจะแบบให้พี่เคพาไปกินส้มตำนะคะ เดี๋ยววันหลังเนาะพี่ วันหลังพี่เคพาเรา
แกเปิดร้านใช่ไหมนี่
บ่แล้วแม่เราบ่ได้เปิดร้านเด้
มี น้องสาว
น้องสาวเราเปิดร้าน
มีก๋วยเตี๋ยวมีอันนั่นนี่เปิดร้านขายอันปิ้งไก่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงขายลูกชิ้น อยู่จั่งซี้วนเวียนวนเวียนอยู่10 ปีแล้วล่ะ
โอ้
ว่านนี้เพิ่นขึ้นไปเบิ่งอยู่ตื่นเต้นว่าซั่น
ไปทางพูนบ่บ้านนะบ่จ้า
อ๋อรู้แล้วที่จอดรถที่เป็นปิ้งไก่อ๋อ
ทางใด
จ้า
นุกกี้พูด
บ้านนะ
นั่นแหละค่ะ
ใช่แล้วอ๋อ
ทางใดบ้านนะทางใด
นั่นแหละค่ะนี่น่ะนี่น่ะ
อันทางพี่บอก
เออ
ใกล้ๆอีนึงเด้อ
เออ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งเนาะ
แล้วก็เขาก็เลยไป
ตอนแรกกับปิ้ง
ที่
อันดงป่าแดง
อยู่บ่ค่ะ
บอกกับต้นกระเจียว
ยามมื้อแลงน่ะปิ้งลูกชิ้น ลูกชิ้นค่ะขึ้นไปนี่นั่นแหละจากอันนี้แหละขึ้นไปปิ้งลูกชิ้นค่ะ
อันโพธินะอยู่ทางพี่บ่โพธิบ่ทางเลย
บ้านหยัง
นายโพธิกับเช้าทางพี่บ่
แกบอกเช่าอยู่วังน้ำเที่ยงเลยอยู่หรือเปล่า
โอ้ โอ้ห้วยน้ำเที่ยงห้วยค่ะ
ห้วยเหรอ
โพน้ำเทียงบ่
เออห้วยค่ะเออห้วยน้ำเที่ยง น่าจะอยู่นี่แหละโอ้น่าจะอยู่หน้าบ้าน
แม่ก็ละหาที่ผมไปพ่อชอบไม่พ่อ
มีหมดทุกภาษานะคะ
<laughs>
ภาษา
มีทุกภาษาค่ะ
มีทุกภาษานะคะ เออ
รวมกันรวมกันมีทุกภาค
เออเนาะ
รวมกันรวมกันมีทุกภาค
อยู่ร่วมกันได้
มีทุกภาค
ค่ะ
ที่จริงว่าสิไปกกอกด้วยว่าสิไปเพราะว่าบ้านน่ะอยู่ทางพู้นบ้านเก่าน่ะอยู่อำเภอนาแก
ต้องไปแล้วไม่ต้อง โอ้
บ้านเก่านางอยู่ใกล้ธาตุพนม แล้วก็ย้ายมาอยู่นี่ประมาณ50 ปีนี่แหละ
มันไม่เคยฝันเลยใช่ไหมว่าลุงพลจะมาอยู่
เออบ่ได้เคยคิดเพราะว่าปลื้มแกอยู่แกอันตอนนั้นก็ต้องเป็นเรื่องเป็นราวเนาะก็เขาบ่เป็นเรื่องเราก็บ่รู้จักเนาะ
เออ
ก็ดูทุกวันอยู่ช่องอันน่ะช่องอะไรนะช่องอันนั้นน่ะตัวข่าวคักๆนะ34บ่
ลุงจิมมี่เหรอ
เอออันนั้นน่ะ
ก็เมื่อสักครู่นี้นะคะหนูก็เข้าไปทักทายนะคะพี่ยูทูบเบอร์นะคะ ตอนนี้ที่อยู่ตรงนี้นะคะ หน้างานก็คืออันนี้เป็นเพิ่งเห็นนะคะ เป็นโรงครัวนะคะ ที่เพิ่งสร้างเสร็จนะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จนะพูดใหม่พูดใหม่ยังไม่เสร็จ แต่ก็เป็นที่ที่ให้พวกเราได้ทำกับข้าวนะคะ แล้วก็นั่งทานข้าวกัน ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะมีพ่อพงนะคะพ่อปื๊ด พี่มานาลุงจิมพ่อนิ่ม แม่ออฟพี่ชีต พี่กัปตันนะคะ น้องปอนพี่ก้าวแล้วก็ แม่ต๋อมนะคะ แล้วก็มีพี่เคสซี่นะคะ แล้วก็พวกเรา รถก็แบบจอดข้างทางนะคะ ด้านซ้ายจัดระเบียบ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวนุกจะ ถ่ายคลิป ให้ทุกท่านได้ชมนะคะ พี่เคจะตำส้มตำให้กับพวกเราได้ทานนะคะ ตอนนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ได้แล้วเสร็จแล้ว